สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ วันนี้ก็มาดูเรื่องเล็กๆน้อยๆในการเดินทางนะครับ เห็นเรือตรงนู้นไหมครับ สวยเลยนะครับ นี่เป็นเรือที่ทะเลสาบอินดอจีนะครับ ประเทศเมียนมานะครับ รัฐคาชินนะครับ ก็อยู่ที่ทางไปชเวมิซุยนะครับ ก็เห็นเรือนี่ครับเรือแต่ละที่เขาก็มีเรือเป็นเอกลักษณ์ นี่ดูเรือไม้นะครับ หัวเรือเนี่ยคลาสสิกมาก นะครับ เหมือนกับเมื่อกี้ที่ผมส่องให้ดู งานไม้นี่แบบนี้ก็คงหายากแล้วนะครับ แต่ละที่เขาจะมีตัวเรือแล้วก็หัวเรือเป็นเอกลักษณ์นะครับ ผมก็เก็บรายละเอียดอย่างนี้มานี่ไม่รู้ใครจะสนใจมั้งเปล่า นี่ลักษณะการต่อเรือนะครับ ตรงนี้เขาลง พวกอวนพวกแหนะครับ แล้วเครื่องอยู่ด้านหลังนะฮะ ลำนู้นเนี่ยดูหัวกับท้ายนู่นหัวนะฮะ นี่ครับโหไม้กลมมน สวยเนียนมากครับ นี่เป็นเรือเก่าแก่เลยนะ ผมว่าอายุก็ใช้ได้อยู่ แต่ก็ยังใช้งานได้ดีครับ นี่ครับมีพายอยู่ นะนี่ก็ท้ายเรือนะครับ หัวเรือกับท้ายเรือ สวยจริงๆครับ นะฮะเป็นงานคลาสสิกนะ คือแต่ละที่เขามีเรือแต่ละแบบนะครับ อันนี้ ก็เป็นสไตล์ของแถวนี้ลำนี้ดูจะใหม่กว่า แต่ก็ยังคงความสวยคลาสสิกนะครับ เหมือนอิตาลีเขาก็จะมี กอนโดล่าใช่ไหมครับ ที่เวเนเชีย นะนี่ก็ที่ทะเลสาบ อินโดจีเขาก็มี เรือที่เป็นเอกลักษณ์ของเขานี่ครับงามจริงๆครับ ผมไม่รู้มีใครสนใจพวกเรือแบบนี้ว่าเรือไม้เนี่ย แต่ผมรู้สึกว่าก็อยากจะบันทึกเก็บไว้นะครับ เพราะว่าที่ประเทศอื่นหลายที่เนี่ยกลายเป็น เรือ ไฟเบอร์กลาสหมดแล้วนะครับ ก็หวังว่า คลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะครับ ศิลปะการต่อเรือไม้ที่ต่อไปก็คงสูญสลายหายไป นะครับ อยู่ที่ทะเลสาบอินโดจี ตรงนี้ทางไปวัดชเวมิซุยนะครับ ที่อยู่ตรงนู้น สวยจริงๆครับ นะ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ เก็บเรื่องราวการเดินทาง เรื่อยๆแบบนี้นะครับ <laughs> บางคนก็ว่าไม่รู้ถ่ายมาทำไม นั่นสิครับ แต่ว่าก็ มันไม่เห็นมีใครถ่ายแบบนี้ผมก็เลยถ่ายเก็บไว้ครับผม สวัสดีครับ